อัครอัครยุทธนะครับ อินทมานนท์และครอบครัวนะครับสองร้อยบาทผ่านเสือพาไปมานะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนล
นะครับคุณทิพพร อัครยุทธอินทมานนท์และครอบครัวนะครับนะสองร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
ลงไม่ได้แล้ว ช่องแอนแฟมิลี่หมุนแล้วนะคะขอลงเลยค่ะ หมุนหมุนนะ
ที่หมุนนี่ไม่ใช่เครื่องร้อนกันนะ
ไม่รู้ มันหมุนอยู่ๆหมุนก็หมุนป้า
ต้องปิดไฟฟ้าแล้วเปิดเน็ตไงเหมือนเมื่อวานเนี่ย มันในมือหัว
ของผมของผมไม่เป็นอะไรแต่
ใช้ใช้ใช้เน็ตตัวเองนะเนี่ย
ของผมไม่เป็นอะไรแต่แค่แบตหมดนะฮะแบตหมด
มันแบบสมองเรามันไม่แน่นแล้ว
เสียบดิพี่
เคลื่อนแล้วก็
แบตก็หมดอะไรก็หมดครับพี่น้องอ่ะ
มีไฟเสียบนะปลั๊ก ว่าง
ถ่ายเป็นคลิปเอางั้น
เดี๋ยวโอนตังใช้นี่ป้าแตนก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้เบิกป้าแตนมา
เดี๋ยวใช้นี่ป้าแตน ห้าพันนะสองร้อยให้ผมยังมาทอนเนี่ย
อ่าเจอแล้ว
ไม่ได้ที่สองร้อย
ของผมสองพันเก้านะป้านะ
คุณป๊อปปี้อะไร
รีบเอา
กระดาษดิกระดาษใช้กระดาษ
สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดนะคะ
กลับหลังกระดาษ
ป้า
สรุปยอดทั้งหมดนะคะก่อนที่จะเดินทางพรุ่งนี้นะคะ
คุณ คุณปาริชาติกันนุมาศนะครับ คุณแม่ทองเครือกันนุมาศ อ๋อเมื่อสักครู่ของคุณแม่ทองเครือนะครับ ผมทำไปแล้วเนาะ คุณแม่ทองเครือกันนุมาศนะครับทำไปเรียบร้อยนะครับ คุณวันนี
อ่าเบอร์ไลน์ผมแบตหมดครับป้าแตนกำลังชาร์จอยู่ครับผมเดี๋ยวอันนั้นให้เรียบร้อยแล้วค่อยส่งนะ อิสระเขียนชื่อให้ด้วยทัศนีเท้าอิ่มทัศนี
สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมรชาแนลจ้ะ
ขอบคุณมากครับ คุณแม่ทองเครือกันนุมาศนะครับ และครอบครัวนะครับ ร่วมทำบุญมาสามร้อยบาทนะแล้ว ของใครอีกเนาะสามร้อยบาทเข้ามาอีกคนนึงนะครับ
ปิดไม่ลงนาที
เท่าไหร่
ทัศนีเท้าอิ่มนะครับผมทัศนี
อะไรหนึ่งหกสองหนึ่งหกสองคืออะไร
ทัศนี
อยู่ไหน
คุณพิมลนัทกลิ่นจันทร์นะครับผ่านเสือพาไปมาอีกสองร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ห้าวอิ่มเอา
ไอ้ข้อเลย
เขียนใหม่นะขีดค่าเขียนใหม่นะครับ
เป็นแสนเลยมั้ง
ทัศนีห้าวอิ่มนะผมอ่านชื่อผิดขอโทษทีนะครับ
อันนี้ห้าหมื่นแปดแล้วนะ
ทัศนีเขียนใหม่นะฮะ
กินไม่เปลี่ยนชื่อช่องบ่อยเนาะ
ห้าวอิ่ม
เป็นครูใช่ไหม ท่านสุดท้ายที่โอนเข้ามาบัญชีผมนะครับแจ้งมาด้วยนะครับนะแจ้งมาด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องบ่อยนะจริง
ชัตราพรอักษรวณิช
เพราะว่าผมเช็คใน ในบัญชีแล้วไม่มีชื่อนะครับ
มีร้อยเดียวใช้ไปก่อนเลยร้อย
ร้อยหนึ่ง
ชัตราพรพรพร
ด่วนด่วนด่วนเดี๋ยวไม่ทันลุงด่วนด่วนด่วนเดี๋ยวไม่ทันลุงบอกเอา แต่เสือไม่มีเงินแล้ว FC อีกยี่สิบท่านขอยกเลิกหมดเลยนะ ไม่มีเงินสดแล้วจ้า
อักษรวณิช
แลกได้แลกได้
ป้าก็มีป้าให้ยืมก่อนแล้วก็เข้าอ่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับยายสมรนะคะ
ไอ้ซีงอนมันจะหนาวนะ
โอเค
งอนงอนเสืออย่างเดียวไม่มีคนอื่นนะ
มันเสียงดังรัต
อัดไว้บอก
นางสาว
สิริ
สุธิพรจันทร์อักษร
เสือมีไหมไม่ทราบ เสือหมด เสือหมดเกลี้ยง
แต่ใครดัง
ฮะ
อ้าวได้ค่ากาแฟอีกแล้ว ร้อยเจ็ดสิบ
ป้าไม่ป้า
ขอบคุณขอบคุณพี่มาริไลขอบคุณจ้ะ
จ้า
เครื่องนี้ก็รับสติกเกอร์นะเครื่องนี้ก็รับนะครับ
เฮ้ยหรือว่าเราลืมเปิด
ลืมเปิดใช่ไหมเปิดรับสติกเกอร์
เราลืมเปิดปุ่มสติ๊กเกอร์หรือเปล่าเครื่องเรา
เปิดแต่มันเสีย
ฮะเอาเสีย
เครื่องเครื่องเครื่องฝากสติกเกอร์เสีย
อ๋อ
โอ้ช่องช่องยายสมรเป็นไงบ้างเนาะค่าน้ำมันรถเนี่ย
โอ้ยสิบท่านสิบท่าน
สิบคนค่ะ
เราต้องขอบคุณพี่นางมารได้ค่ะ
ท่านสิบท่านนั่นน่ะ
คุณสศิธรปานทอง
เอาสิบท่านของช่องยายสมรไปช่องอนุวัตศูนย์หนึ่งเลยนะครับ แกจะได้ลง
สิธร
จะอยู่กันทำไม
เออจะอยู่กันทำไมสิบคน
เออ นี่มาช่องแฟมิลี่บ้านนาเนี่ย
เพราะผมก็มีแค่สิบเก้าเหมือนกัน
เฮ้ยเขาไปคณะคณะเจ้านี่เลย
สาวิ
ช่องช่องมาก่อนเลยแจ้งให้
อินทรอักษร
ค่าน้ำมันไม่ต้องไปพูดถึงหรอก
โอ้ลูกเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยสมรน่ะนะ น้ำไหนพูดเดี๋ยวมาให้คอยกันเลย
โอ้ยกุละอายุแปดปีกุละ
เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวบอกเขาก่อนเนาะเขาก่อน
เอาแม่ไปก่อน
คุณวันนีมูลจันดา
ล้วนเลยนะ
คุณวันนีมูลจันดา
วาสนาครับ
นะครับ คุณจันนี คุณวันนีมูลจันดานะครับ ร่วมบุญมาด้วยนะครับหนึ่งร้อยอุ้ยไม่ใช่เดี๋ยวหนึ่งร้อยบาทครับ
คุณวันนีนะครับ คุณวันนีมูลจันดานะครับ ผ่านพี่นวัดมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุ
พอลลี่พร้อม FC เจ็ดร้อยเดี๋ยวเขาแจ้งชื่อ
พี่นิดเขียนแล้ว
คุณพอลลี่ พอลลี่ไหน
เขียนแล้วพี่นิด
อ่าพอลลี่กับช่างตั้มนะครับ เป็น FC ผ่านช่องพอลลี่ช่างตั้มเจ็ดร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ อ่าพอลลี่ด้วย FC ในช่องพอลลี่ช่างตั้มด้วยเจ็ดร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ คุณสถิสสิธรปานทองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผ่านเสื้อพาไปมานะครับ ได้รับแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
ขอบคุณคุณยุพินคือเซอร์นะครับ ให้ค่ากาแฟนะครับมา
อิสระเขียนให้ด้วยนะฤมล
งดรับแล้วครับผม
ศรี จันทร์
เออต้องมีบ่มีบ่ค่ากาแฟ
ปุ่มเสีย
ผมเสียป่ะ
นะ
เด้อกาแฟเด้อกาแฟกินเป็นอยู่เด้อ
คนที่อ่านแล้วนะฮะเมื่อกี้เนาะนะฮะคุณสันติธรอ่านแล้ว
อ่า หนูแดงนะครับ หนูแดงเคลเมนซิสนะครับคิวเคลเมนซิสและครอบครัวนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ หนูแดงเคลเมนซิสและครอบครัวนะครับห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็พอลลี่สองร้อยบาทเมื่อสักครู่นะครับเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
อิสระเขียนให้ด้วย
นะชื่ออะไรนะ
จิตตาการะเกตจิตตาการะเกตแม่นางการะเกตใช่ไหมครับ
งดแล้วนะครับผม
เคลเมนซิส
จิตตรา
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า ตอนนี้ลุงกำลังรวมยอดนะคะ
อ่ะมีอีกไหม
ขอบคุณนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
มีไหมรัศมีกิจประเสริฐเขียนยัง
โอเคค่ะ
ห้าสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าสิบแปด
คุยกัน
เขียนให้ด้วยคุณพึ่งและครอบครัวเอ้ยอันนี้อภรเขียนยังกับป๋าทำไมเขียนบอก
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะเขียนแล้วเนาะ
พี่พี่ได้แล้วเขียนแล้วครับ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ให้เลยนะ ผมให้ไปก่อนเลยนะครับ คุณยุพินคือเซอร์นะครับผมบอกว่า
ครอบครัว
ชิดบทเมื่อกี้ให้ไปด้วยห้าร้อยทอนมา
คุณพึ่ง
ค่ากาแฟ
ครอบครัว
เฮ้ยได้ค่ากาแฟด้วย
นะเอ่อ
ให้ผม
และให้ส่วนตัว
เอ้าแลกก่อน
แลกอะไรกันไปแล้วก็ไปเอาแบงค์พันคืนเขา
เอาแบงค์พันคืนเขา
และครอบครัว
ขอบคุณครับ
คุณยุพินคือเซอร์
ได้ค่ากาแฟแล้วครับขอบคุณ
ครับ ผมให้ไปแล้วนะ ถูกแล้วครับ เอาแบงค์
แบงค์แลกแบงค์พันดี
เอาแบงค์พันไปใส่
แม่นะเอาคนละห้าร้อยฮะนะ
นะครับ
บันทึกไว้ว่าเมื่อ
บันทึกไว้แล้วครับ กล้องจับไว้ทั้งหมดครับ กล้องเต็มครับมีหลักสักขีพยาน
เต็ม เลยค่ะ ไลฟ์สดก็มี
คุณยุพินผมให้ชิดแล้วนะ
เอ่อคุณพึ่งเขียนแล้วนะครับ
เพชรรัตน์
ขอบคุณนะคะ
แซ่เฮีย
สิบท่านนะคะ
ที่อิสระ คุณเพชรรัตน์แซ่เฮีย ชื่อ
แซ่เอียเปล่า
แซ่เฮียฮอรฮูก
เหรอ
เฮียเฮีย
เพชรรัตน์
ครับ
สระเอ
สระเอพอพานเลขแปดน้อยข้างบน รอเรือชอช้างสองตัว
พอพานเลขแปดน้อย
อย่าลืมเลขแปดน้อยด้วยนะ
แล้วก็อะไรนะ
มึน
ขอบคุณคุณยุพินคือเซอร์ครับ
ตัว
มองโอนมาลองแต่คุยดาวใช่ไหม
เขาเขียนชอช้างสองตัวใช่ไหม
ชอช้าง
เพชรตัวนั้นอ่ะเพชรไม่มีรอเรือครับตัวเนี้ย
ประกาศติดมาลองโอ้ยติดมาลอง
ครับรัตนะกับนอนกรัน
เขาช่วยเขียนให้นะคะ
แซ่เฮีย
แซ่เฮียนะ
ครับผม
อย่าอ่านผิดนะ
แซ่เฮียโอเคเรียบร้อยครับ
แต่ถ้ายอดล่าสุด
แบงค์ห้าร้อย
ขอบคุณครับป้าป้าขอบคุณนะ
อ้าวใครจะต่อยอดที่ไหน
ท่านใดที่นะคิดว่าชื่อของตัวเองตกหล่นนะฮะให้ส่งมาในไลฟ์สดตอนนี้ได้เลยนะฮะมีเวลา
โอ้คิดถึงไทยบ้านนอกแล้วต่อยอดเนี่ย
เก้าบาท
เก้าบาท สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาทอยู่นะ
สุดท้ายให้ส่งมาในไลฟ์สด
ไง
นะ
ถ้าไทยบ้านนอก
สวัสดี FC นะช่องแอน
ถ้าไทยบ้านนอก
ส่งมาในไลฟ์สดได้เลยนะฮะห้านาทีสุดท้ายจะเขียนชื่อให้นะครับผมนะในไลน์น่าจะไม่ทันแล้วนะในไลน์
ลงท้ายด้วยเลข
ส่งมาในไลฟ์สดทีละ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะอยู่กับสมรชาแนลค่ะ
นะครับ